สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจจากรวยและสุขภาพดีนะ ก็เจอกับพี่มวลนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะ เป็นวันเขาเรียกว่า สิบเอ็ดนาฬิกานะ ก็เจอกันนะคะทุก สิบเอ็ดนาฬิกาเลยที่ สิบเอ็ดโมงนะ เช้าวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ <laughs> ก็มาเจอกันรอบเดียวนะคะ รอบรอบ สิบเอ็ดโมงเลยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพวันนี้เราก็เจอ เราก็จะมาคุยกันในในเรื่องสุขภาพนะคะอย่างที่ทุกคน ทราบอยู่นะสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็มีการแบบว่ามีการน็อกดาวน์มีการใครจะออกพื้นที่ใครจะออกตรงไหนก็ต้องขออนุญาตต้องมีหนังสือเนาะ มีประกาศออกมานะว่าใครจะไปต่างพื้นที่อะไรเงี้ยต้องไปขออนุญาตจากที่เทศบาลหรือจากที่นะที่กำหนดให้นะเราก็ มีการ save ตัวเองมาตรการอะไรก็ออกมาเพื่อจะดูแล สุขภาพเพื่อจะดูแลให้ โควิด สิบเก้า เนาะ ไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้แพร่กระจาย ออกไปเยอะมากกว่านี้มาตรการ อะไรก็ออกมามาตรการของรัฐบาลก็ออกมาเราก็มีหน้าที่ทำตาม <laughs> เราก็มีหน้าที่ทำตามควบคุมและดูแลตัวเองนะการที่ จริงๆแล้วโรคโควิดมันก็เหมือนกับโรคหวัดเนาะโรคหวัดที่เรา หลายๆคน ก็เป็นหวัดอยู่เป็นเป็นหวัด อาการก็เหมือนกับโรคหวัดมันเป็นเชื้อไวรัสมันเป็นเชื้อแบคทีเรียเป็นเชื้อ พวกเชื้อพวกนี้คุณ อ่ามันก็จะขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานเราอ่าถ้าวันนี้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงหรือว่า สุขภาพเราดีนะการเจ็บป่วยหรือว่าการที่มีผลจริงๆเลยมันก็มันก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าคนที่ร่างกายแข็งแรงก็ไม่มีผลอะไรมากมายนะอ่าแต่ว่าสิ่งที่เรากลัวคือว่าวันนี้เราออกไปข้างนอกเราออกไปข้างนอกเราพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายบางครั้งอ่าเราก็อาจจะติดเชื้อเราก็อาจจะเป็นพาหะ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นพาหะนำเชื้อใช่ไหมเป็นพาหะคุณอ่ะวันนี้เราร่างกายอาจจะแข็งแรงเราไม่เป็นอะไรแต่คนที่บ้านเราหรือว่า คนที่คนป่วยอ่าคนที่มีเขาเรียกว่ามีสุขภาพไม่ดีนะอาจจะมีปัญหาได้นะก็จะก็ต้องวันนี้เราออกไปข้างนอกวันนี้ถามว่าโควิดเราก็ต้องทำมาหากินไหมคุณอ่าเราก็ต้องทำมาหากินเราก็ต้องหาเงินอย่างที่หลายๆคนอย่างที่หลายๆคนออกมาพูดว่าเฮ้ยวันนี้เอ่อโรคเอ่อโรคโควิดเข้ามาเนี่ยเอ่อยังไงเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องหาเงินเราก็ต้องทำภารกิจจริงๆแต่สิ่งที่เราจะต้องป้องกันและดูแลให้ร่างกายเราเอ่อ คือ ให้เราดูแลร่างกายของเราไม่ให้เป็นตัวนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเป็นพาหะไม่ใช่ตัวนำเชื้อพูดซะแบบน่ารักจริงเลยนะอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพาหะนำเชื้อโรคมาสู่ร่างกายมาสู่คนในบ้านเราคนที่เรารักหรืออะไรเงี้ยนะอ่าหลายๆคนเราก็กลัวตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่เราจะออกไปข้างนอกสิ่งที่เราป้องกันได้ก็คือหนึ่งเลยใส่แมสนี่เราก็ใส่แมสอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ใส่แมสกันอยู่แล้วประจำอยู่แล้วคุณใส่แมสและที่ขาดไม่ได้เลยคือคุณนะคือเจลล้างมือ เจลล้างมือคุณล้างบ่อยๆล้างบ่อยๆเข้าไปออกไปไม่ว่าคุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรคุณต้องล้างมือบ่อยๆแล้วคุณมาเชื่อไหมการล้างมือบ่อยๆมันทำให้มือเราเนี่ยมันมันแห้งเชื่อให้มีมือเราอ่ะมันเหี่ยวมันก้านคุณอ่าใช่ไหมเอ่อเขาเรียกว่าเจลล้างล้างมือของของทั่วๆไปนะคุณอ่ามันจะเหนียวแล้วก็มันแบบว่าทำให้มือเราเนี่ยมันแห้งทำให้มือเรามันเหี่ยว <laughs> มันเหี่ยวมันเหี่ยวเออใช่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าโอ้อ่าถ้าเราเป็นอย่างนี้สักสองเดือนสามเดือนเว้ยสภาพมือเราจะเป็นยังไงวะเออสภาพมือเราจะเป็นแบบไหนคุณอ่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันใช้มาหลายยี่ห้อเหมือนกันอย่างที่เอ่อท้องตลาดด้วยไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคุณอ่ายี่ห้อดีๆหน่อยก็มีแต่ว่าราคามันก็พอๆกันของเราส่วนของเราก็มีเหมือนกันคุณเป็นเจลล้างมือ <laughs> เป็นเจลล้างมือที่แบบสุดยอดเลยตัวนี้คุณ นี่อ่านี่ไงคุณเป็นโอ้โหมันพอพอมันได้ใช้เจลล้างมือของเราแล้วนะมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเจลล้างมือของเรามันมันมันดีขนาดนี้วะเออมันรู้สึกว่ามันซึมซับได้ง่ายมากเวลาเราใส่ใช้ใช่ไหมคุณมันมีแอลกอฮอล์อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เออแอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มันสามารถฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเล็กๆอย่างนี้คุณประสิทธิภาพเยอะมากๆเลยมือเรานี่จะรู้สึกนุ่มแล้วก็มันลื่นนะคุณอ่ะมันเหมือนกับเราใช้ครีมบำรุงผิวเลยนะมันแบบว่าเอ้ามันเป็นอย่างนี้เออคือคือปกติเราจะใช้ของท้องตลาดเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้คุณมันรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่อ่ะมันก้านเอ้ยของเราทำไมมันดีอย่างนี้วะเออของเรามันทำไมมือเราแบบลื่นมือเราแบบไม่แห้งคุณเหมือนกับเราทาครีมนะครับเอ่อครีมครีมบำรุงผิวอะคุณอ่ะมันเหมือนกับเราทาครีมบำรุงผิวขอบคุณค่ะสวัสดีคุณนกยุงนะคะคุณนกยุงเมืองพิจิตรนะอ่าไปอยู่เมืองพิจิตรแล้วนะตอนนี้ <laughs> อ่าอ่าสวัสดีค่ะคุณทัศอรนะสวัสดีทุกท่านเลยนะที่เข้ามารับชมนะในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงนะวันนี้มวลจะ พูดถึงเรื่องเจลล้างมือของเรานะเจลล้างมือของอ่า นี่ นี่นี่นี่เจลล้างมือของเรานี่คุณ สุดยอดมากๆเลยเออ อย่างที่มันบอกมันเหมือนกับเราทาครีมบำรุงผิวอะคุณเออเหมือนกับเราทาครีมบำรุงผิวเลยแต่ก่อนมนโอ้โหแบบมือนี่มันก้านมันมันแบบมันเหี่ยวเออเออมันเหี่ยวมันเหี่ยวเราใช้เราใช้ของตัวสับมันเหี่ยวจริงนะคุณแล้วซึมซับยากมากมันเหนียวกว่าจะแบบเออเราต้องไปล้างมืออีกครั้งหนึ่งอะเออมันต้องไปล้างมืออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าของเราเนี่ยคุณเออเราพอเราทาเราถูๆไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วทำให้ดูนี่คุณ แค่หยดหนึ่งสองหยดนี่คุณเออเราใช้อะคุณเออนี่ ทาแล้วก็ทาหลังมือ เออ แล้วก็นี่คุณ แห้งแล้วเออดูมือเราชุ่มชื้นนะคุณเออมือเรามันแบบโอ้โหมันเหมือนกับเราทาครีมบำรุงผิวเลยอ่ะเออมันแบบอือหือความรู้สึกแบบโอ้โหแล้วก็กลิ่นหอมหอมกลิ่นหอมมากเลยคุณเออกลิ่นหอมด้วยแล้วก็บำรุงผิวด้วยอ่ะคุณอ่ามาดูอีกทีหนึ่งเอ้ามันมีวิตามินอีวิตามินอีเขาใส่ในในอ่าครีมบำรุงผิวใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะใส่ครีมบำรุงผิวใส่ในเครื่องสำอางคุณ เจลล้างมือเนี่ยนะเออมันมันไม่เข้าใจเฮ้ยเจลล้างมือมันใส่วิตามินอีด้วยเหรอเออทำให้เราแบบโอ้โหมันมันความรู้สึกแบบอุ้ยสุดยอดอ่ะเออแล้วก็มีอ่าอะเวอ่าเขาเรียกว่ามีว่านหางจระเข้อ่า อะโลเวล่าเจลด้วยโอ้โหมันสุดยอดมีเอ่อว่านหางจระเข้ด้วย โอ้โหถนอมผิวทำให้เล็บเราทำให้แบบเออหน้าหนาวนะบางคนจะเป็นเล็บเล็บเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสี้ยน <laughs> เขาเรียกอะไรวะบอกพูดไม่ถูกเออมันจะเป็นแบบเออตรงตรงตรงเอ่อตรงเล็บมือนะเขาเรียกมันเป็นเสี้ยนเสี้ยนไปเรื่อยบางคนจะชอบแบบว่าแต่ก่อนนะจะชอบแบบดึงแล้วก็เจ็บมากอะคุณเป็นโรคจิตเออมันมันมันนั่นนี่มาก็จะดึงเออ มันแบบว่าไม่เป็นนะคุณเออตัวนี้แบบสุดยอดมากเลยโอ้โห ใช้แล้วติดใจใช้แล้วแบบชอบมากเลยคุณโอ้ราคาก็ถูกมากเลยคุณเปรียบเทียบกับของตลาดยี่ห้อแบบโอเคโอเคหน่อยนะแบบว่าไม่ไม่แบบแบบที่เขามาแจก <laughs> เออเนาะคือซื้อซื้อเออประสิทธิภาพเอ่อพอๆกันคุณ ราคา ราคาคุณแพงกว่าของเราด้วยหรือพอๆกับของเราด้วยแต่ไม่มีบำรุงผิวไม่อะไร คุณ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยมนใช้แล้วมันประทับใจมากเลยเรื่องเอ่อ เอ่อเจลล้างมือคุณเออเจลล้างมือมันก็ไม่เคยที่ว่ามันจะขนาดนี้คุณทาได้แขนเลยคุณเออใช่นี่มันทาหมดเลยทั้งแขนเลยคุณเออเพราะว่าบางครั้งเราออกไปข้างนอกไงนี่ทาไม่หมดเลยเออมันขวด นี่คุณ นี่ นี่ทาไม่หมดเลยนี่มันเออทาทั้งแขนเลยเออเหมือนกับครีมบำรุงผิวเลยอ่ะเอออันไหนที่มันมันเออเราก็เนี่ยเอาใส่ใส่บางทีเราไม่รู้ว่าเฮ้ยคนที่เราไปสัมผัสคนที่เราไปออกไปข้างนอกไม่รู้อ่ามันจะติดตัวเรามาไหมเราก็บอกไม่ได้ใช่ไหมคุณอืมเราก็ป้องกันไว้ป้องกันเอออ่ามันฆ่าเชื้อได้อืมกลับไปแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำพออยู่ข้างนอกเราก็ใช้เอ่อ เจลล้างมือของเราคุณโอ้สุดยอดมากอะคุณเออมันเป็นอะไรที่แบบว่าใช้แล้วประทับใจจริงๆมันไม่เคยเออมันใช้แล้วมันประทับใจมันไม่เคยใช้แบบว่าเฮ้ยเจลล้างมือมันจะมีประสิทธิภาพขนาดนี้อ่าใช้แต่ของพื้นๆทั่วๆไปคุณแต่มันจะอย่างที่บอกมือเราจะเหี่ยวเออฆ่าเชื้อตายสนิทโอ้โหถูกต้องพี่แงถูกต้องเลยฆ่าเชื้อตายสนิทเลยคุณยิ่งทาทาแล้วก็เราก็ไปทำงานออกไปข้างนอกตากแดดน้องโอ้เชื้อตายสนิทอย่างบอกเออคุณนี่ไงมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วก็ขายง่ายด้วยคุณแค่หยดให้เขาดู เมื่อวานนี้นะออกไปนะเราก็เออไปข้างนอกนะเราก็ไป แนะนำผลิตภัณฑ์นี่แหละเนาะเออเราก็ให้เขาทดลองคุณหยดมือใส่มือนะให้เขาถูๆโอ้โหแบบว่าต่างหลายคนเออบอกเสียงเดียวกันว่าโอ้มันดีเออมันดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้เออเราก็โอ้โหขายได้อะคุณสุดยอดมากเลยสำหรับสำหรับเอ่อเจลของเราเจลล้างมือของเราเออชื่ออะไรไม่รู้ยาวพูดไม่ถูกนะ <laughs> เอาเอาเป็นเจลแล้วกันนะเจลล้างมือเราเออสุดยอดมากเลยคุณเขาขายเป็นแพ็คเป็นขวดก็ขายคุณอ่าเป็นแพ็คหนึ่งก็ราคาแล้วก็คุณราคาอยู่ที่อ่าสามร้อยห้าสิบสี่บาท สามร้อยห้าสิบสี่บาทคุณอ่า หกขวดอ่าครึ่งโหลครึ่งโหลเออครึ่งโหลอ่าแต่อ่าสามร้อย สามร้อยห้าสิบสี่บาทเออตกขวดหนึ่งหกสิบบาทห้าสิบเก้าบาทหกสิบบาทเนี่ยคุณโอ้โหสุดยอดใช้ได้นานนะคุณเออขนาดบนทาทั้งแขนทาทั้งแบบว่าเออทาคุณเออออกไปข้างนอกทาบ่อยๆบ่อยๆคุณโอ้สุดยอดมากเลยสำหรับเออเจลล้างมือของเรานี่สุดยอดมากอืมใครที่สนใจใครที่อยากจะดูแลมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆว่าที่เราจะออกไปข้างนอกบางทีเราจะอยู่ในบ้านตลอดมันเป็นไปไม่ได้คุณอ่ะอย่างน้อยๆคุณก็ต้องออกมาไปซื้อกับข้าวคุณจะตุนกับข้าวเป็นอาทิตย์หนึ่งเป็นเดือนมันมันมัน โอ้ my god มันเป็นไปไม่ได้คุณเอออย่างน้อยๆคุณก็ต้องออกมาแล้วเราก็ต้องป้องกันว่าเฮ้ยวันนี้ถึงแม้เอ่อน้ำมาตรการของของของรัฐเนาะก็จะเอ่อบอกว่าให้เราออกไปไหนแต่ว่าในใน ในพื้นที่ที่เราอยู่เราก็ไม่รู้ว่าใครติดใครไม่ติดเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นตัวนำเชื้อก็ได้นะเออแต่เราก็ป้องกันแมสก็สำคัญเจลล้างมือยิ่งสำคัญคุณนะก็ฝากไว้นะสำหรับเจลล้างมือของเรานะคะคุณนี่หกขวดสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะคุณตกขวดหนึ่งขายแยกก็ขายนะคุณใครที่อยากจะลองใช้ดูซื้อไปหนึ่งขวดคุณอ่ะลองไปใช้ดูก่อนติดใจค่อยซื้ออ่ะเป็นแพ็คเป็นโหลฝากเอ่อคนที่เรารักฝากอ่าส่งไปให้พ่อแม่พี่น้องเราที่เรารักคุณอยู่แถวไหนก็ส่งไปได้คุณเพราะเคอรี่หรืออะไรก็ยังมีส่งอยู่เราก็ส่งอ่าเมื่อนี้ก็ส่งอ่าต่างจังหวัดเออก็ส่งอยู่สินค้าเราก็ยังส่งได้อยู่คุณสุดยอดมากเลยสำหรับเจลล้างมือของเราที่แบบประสิทธิภาพโอ้โหสุดยอดมากคุณอืมประสิทธิภาพแล้วก็คุณประโยชน์เยอะสุดยอดเลยสำหรับเจลล้างมือของเรามือนี่นุ่มจริงๆเลยนะคุณหอมด้วย โอ้โหหอมมากเลยเออสุดยอดมากคุณก็อยากจะให้ทุกคนนะคะทำตลาดตัวนี้ด้วยตลาดตัวนี้เป็นตลาดที่แบบ ขายง่ายด้วยขายง่ายด้วยพักนี้นะ ช่วงนี้เราก็ขายเราก็นำเสนอนะในเรื่องเจลล้างมือยังได้อยู่คุณเพราะว่า โรคโควิดก็น่าจะอยู่กับเราอีกอีกหลายเดือนอยู่นะ <laughs> เออยังน่าจะอยู่กับเราอยู่หลายเดือนอยู่นะเราก็ป้องกันและดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักดูแลพ่อแม่ดูแลคนที่ เรา หวังดีเราอยากจะไม่อยากให้เขาเป็นพาหะไม่อยากให้เราไม่อยากให้ทุกๆท่านนะติดเชื้อแล้วบางคนสุขภาพไม่ดีอย่างที่มนบอกนะถ้าใครที่มีพ่อแม่สุขภาพไม่ดีหรือว่าคนที่บ้านสุขภาพไม่ดีนะคุณมันก็เป็นอันตรายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ไก่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีพี่แง่สวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมในช่วงเวลานี้นะช่วงเวลาใกล้ๆเที่ยงแบบนี้ช่วงเวลาที่เรากำลังจะทานข้าวแล้วออกไปซื้อกับข้าวอย่าลืมพกตัวนี้เลยนะอ่าเจลล้างมือเข้าออกล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆคุณอ่ะเราก็จะปลอดภัยปลอดจากเชื้อหอมมือนุ่มลื่นใช่พี่พี่นารินสุดยอดมากจริงๆหอมจริงๆพี่ นะ มือเราก็หอมติดแล้วมันมันหอมติดติด ติดมือเราเลยนะคุณหอมติดตัวเลยนะมวนทาเหมือนเหมือนทาครีมบำรุงผิวเลยคุณ <laughs> ทาเหมือนครีมบำรุงผิวเลยก็เออแม่ไก่คิดฮอดอ๋อ <laughs> คิดฮอดแม่ไก่ใช่ไหมเออเนาะว่าสุดยอดมากๆเลยสำหรับเจลล้างมือของเราก็ฝากไว้นะคะคุณอืมทำตลาดได้ดีมากๆเลยนะอ่านะสำหรับตัวนี้อ่าหลายๆคนอ่า ติดใจอย่างวันนี้ก็ติดใจอ่าเราก็มีอ่าเจลล้างมือมีแมสออกไปข้างนอกอย่าลืมแมสต้องคล้องคอตลอดเลยนะคุณนี่นี่ต้องคล้องคอไว้ตลอดเลยนะเออทิ้งไม่ได้แล้วทิ้งแล้วลืมไม่ใช่ไร <laughs> ทิ้งแล้วหาไม่เจอเราก็ต้องไปซื้อใหม่คุณเออซื้อเออเข้าเซเว่นไปไหนเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วถ้าคุณไม่มีแมสนะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะสำหรับแมสกับเจลล้างมือนะสำคัญมากๆเลยก็ฝากไว้นะสำหรับวันนี้นะฝากไว้มาไวไปไวนะสำหรับวันนี้อ่าก็อยากให้ทุกท่านปลอดเชื้อเอ่อหยุดอยู่บ้านก็ปลอดเชื้อออกไปข้างนอกก็ปลอดเชื้อด้วยเพราะเรามีเจลล้างมือตัวนี้โอ้โหสุดยอดมากพกพาก็ง่ายคุณใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าสะพายใส่กระเป๋าอะไรก็ได้คุณนี่พกง่ายมากเออแล้วก็ใช้ไม่ต้องใช้เยอะใช้แบบ เอ่อหยดสองหยดคุณก็แบบโอเคเลยแบบสุดยอดมากมือก็นุ่มอ่าจากมือที่แบบก้านๆก็จะนุ่มเออสุดยอดมากเลยสำหรับตัวนี้นะเออก็ฝากไว้นะทำตลาดตัวนี้นะเราดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรงอีกอีกส่วนหนึ่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอาหารดีๆเราก็กินแต่ภายนอกเราก็ต้องดูแลนะอาหารดีๆเราก็กินอยู่แล้วทานอยู่แล้วสำหรับ อาหารเพื่อสุขภาพของเราของบริษัทสุเรียนเราก็มีหลายๆตัวที่เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงเสริมข้างนอกเสริมข้างในโอ้สุดยอดมากเสริมทั้งข้างนอกเสริมทั้งข้างในข้างในก็แข็งแรงข้างนอกยิ่งแข็งแรงสุดยอดมากเลยสำหรับเจลล้างมือของเราฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะ ออยู่ดีมีสุข <laughs> รอดพ้นรอดพ้นจากวิกฤตรอดพ้นจากเออเหตุการณ์เรื่องนี้ไปได้ด้วยดีแล้วก็ฝากทุกท่านเลยนะฝากทุกท่านเลยทำตลาดวันนี้เราก็ต้อง ทำตลาดเราก็ต้องขายเหมือนกันคุณเอออยู่บ้านเราก็ต้องใช้จ่ายเออใช่ไหมวันนี้ถ้าเราไม่ออกมา ขายถ้าเราไม่ออกมาแนะนำผลิตภัณฑ์เราก็ไม่มีรายได้คุณวันนี้รายได้เราก็ นี่แหละเออจัดไปจัดไปเลยคุณแพ็คหนึ่งสามร้อยห้าสิบสี่บาทเออสามร้อยห้าสิบสี่บาทคุณวันหนึ่งถ้าเราซื้อแล้วเราขายได้ห้าหกแพ็คเราก็โอเคเราก็มีเงินเราก็มี ค่าใช้จ่ายเนาะในแต่ละวันสุดยอดมากเลยก็ขอฝากไว้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย